ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคยครับออกหมายครับมื้อนี้ ทางหลังก็เป็นโคกครับแถวนี้ก็มีแต่ห้อยเคียเห็ดครับผม กะ ไม้ไหมครับหมองนี้เป็นไม้ไหมเป็นบ้านหนองม่วง ตำบลหนองกุงล่ะคือว่าอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเฮากะ บ่เคยมาจากเทียครับปีกายกับบ่ได้มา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 ก็มาฮอดบ้านอีโตครับ บัดนี้มื้อนั้นมาลงป่า ก็มาทางบ้านอีโต้นั่นแหละแล้วก็เลยออกจากบ้านอีโต้นาเชือกเข้ามาก็เป็นบ้านหนองม่วง ผมก็เลย เห็นนกครับผมมันก็เห็นนกหลายตัวอยู่มื้อนั้นแต่ว่ามื้อนี้มันมาเที่ยงเนาะครับเนาะ เขาออกบ้านตอนเที่ยงแต่ว่า อ่ามื้อมื้อที่ผมมาลงป่ามันมันจะออกบ้านแตะเช้าครับผมบัดนี้ช่วง อ่าหกโมงกว่าเจ็ดโมงนี่นกสิหาวช่วงเช้านกตีตะไลเต็มเลยครับผม มันเป็นโคกเก็บเห็ดครับผมกับมื้อนั้นเอานกมาใส่น้ำอยู่เด้ครับแต่ว่าหังบ่ได้ถ่ายทำเพราะว่าเอาตะนกมาไอ้กล้องก็บ่ได้เอามานำไอ้กล้องที่ว่าเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับแล้วก็ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานำเกือบได้ครับมื้อนั้นเกือบได้บัดนี้เพิ่นมาหาเห็ดก่อนบัดนี้เพิ่นเคลียร์เห็ดยางมาหาทางนกเขาพอดีนกกำลังเข้ากันครับตอนนั้นวันนี้เพิ่นเคลียร์เห็ดมาหาเห็ดเนาะก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะบัดนี้ผมก็เลยเก็บนกแล้วก็ไปจับฉลากลงปลามื้อนั้นเป็นหนองหาน บัตรละพันหนึ่งกับหมานอยู่ครับผมบัดนี้ มื้อนี้ก็เลยเอาแต่เรื่องนกอย่างเดียวครับเพราะว่ามื้อนั้นมันห่วงหลายอย่างโพดถึงสิห่วงตึกแหถึงสิห่วงต่อนกมันก็ ยังว่าเนาะครับเนาะมื้อนั้นมันห่วงหลายอย่างบัดนี้มื้อนี้เอาอย่างเดียวครับบัดนี้ ก็เลยเอาทำการ เขาก็เลยสิ ทำการต่อนกอย่างเดียว มื้อเนี่ยบัดนี้ผมก็เลยเอาอ่าเจ้าบังหลาสามแปดออกมาเนาะครับเนาะซึ่ง ก็มีเสียงเหียกอยู่ครับเสียงเหียกอยู่ในโคกอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็ ผมก็จะบ่ทันได้มีหม่องใส่ปานใดดอกแต่ว่าว่าจะไปเบิ่งหม่องเก่าอยู่ครับผมหม่องที่เฮาใส่มื้อนั้น เพราะว่า ผมขี่มาว่าหั่นผมรู้สึกว่ามันจะแดดอยู่เดี๋ยว หลักที่ว่าเฮาใส่มื้อนั้นเนี่ยมันจะใส่ได้ช่วงเช้ากับช่วงแลงๆล่ะคิดว่า ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าจะบ่ายโมงนะครับประมาณเออเที่ยงกว่าจะบ่ายโมงล่ะตอนนี้เวลาที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ ก็คือเฮาออกบ้านมาไว้เนี่ยแต่ว่าก็พอมีเวลาอยู่ครับคัน ขวบเก่าตะเก่าบ่ายสามสี่โมงแลงนี่ส่วนมากที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา ก็ช่วงบ่ายสองเฮาก็พอมีเวลาเดี๋ยวก็สิหาหม่องใส่ครับแต่ว่านกรู้สึกว่าสิหาวอยู่ เป็นไม้ไม้เฮาเนาะครับเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นเก่าเพิ่น <laughs> คิดว่าแถวนี้ก็จะมีเสียนนกคือกันละแต่ว่า เดี๋ยวจังไดผมก็สิพาไปหา หม่องใส่ครับแล้วก็รอรุ่นรอติดตามเบิ่งไปนำกันครับผม ครับผมหมายที่เฮา ย่างมาฮอดแล้วก็ นี่ครับนกป่าเห่า ตัวนี้ครับเห่า นกต่อเขาก็หาวอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับมันมี มันมีห่มไห้นาอยู่เนี่ยมันสิใช้ได้บ่สละ นี่ครับ นกอยู่นี่แหละ หาหมองใส่บ่ทันได้ครับตอนเนี้ย แต่นี่ต้นเนี่ยนกเป็นตะเขาดีดีครับเนี่ย ต้นมะม่วงกลางไหนาต้นนี้ครับเนี่ย ผมว่านกป่าที่เขาต้นนี้แท้ๆละ เอ้าคุณนะ นกกระไรครับผมนกกระนาบินไปแล้ว เอ้าจังได้กัด ใส่ล้องเบิ่งจากหลักครับผม เขาบ่เขาก็จะได้รู้กันเนาะครับเนาะก็เอาล้องเบิ่งจากหลักเบิ่งกะจิ นี่แหละครับไหนาไหนี่แหละเดี๋ยวหาโฮมใส่เบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ะรอเบิ่งน้ำกันครับผม ครับผมหม้องที่เราจอบนกกะนี่ครับ ในป่าครับผมนั่นนกเขาก็ดำๆอยู่ให้นะ นี่ครับก็เขามานั่งในห่มไม้ใหญ่กันมาพ้อ เห็ดยักษ์ เห็ด ตีนแหดหรือว่าเห็ดลิ้นแหดนี่นะครับผมบักใหญ่เลยพุ่นเป็นหมู่เลย นี่ครับ บ่น่าสิลงครับผมมาเถียงอยู่นิดหน่อยแต่ว่าบ่บ่น่าจะลงดอกต้องย้ายแหละครับเฮา หรือว่ามันแปลนโพดหรือมันอยู่จั่งใดซั่นเดะ สงสัยสิได้ย้ายแหละครับเฮาหลักเนี่ย ครับมีนกเข้ามาอยู่เดะครับ เข้ามาเถียงกันอยู่แล้วก็ บ่ลงแหมครับขันห่างๆ ขันใส่กันอยู่ห่างๆเถียงห่างๆบ่มาร่วมต้นนี่ครับแม่นเข้ามาต้นบักม่วงเนี่ย นี่ครับต้นบักม่วงกลางไร่นาหรือว่าเข้ามาต้นบักแต้ต้นนี้ก็ น่าจะได้ลุ้นกว่านี้อยู่อันนี้มันพูน อยู่ต้นสาดทางพุ่นนะครับบ่บ่มาใกล้เลย นกเขาก็ขันรอดีอยู่เมื่อเนี่ย บ่ได้ออกแตะโดนแล้วครับเอา คันบ่คือก็ย้ายไปลักต่อไปครับผม ครับผมหลักที่สองเฮากะ บ่คือหรอกครับ มันต้องได้เก็บแหละครับผมเพราะว่า นี่ครับ พึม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 มาแล้วครับเนี่ย กะเวลาเก่าเวลาเดิมนะครับผมมันนั่งเป็นจังซี่แหละ ผมว่าคันบ่เก็บเฮาก็จะมีอาการ ชุ่มฉ่ำหรือว่าเปียกกลับบ้านนะครับเนาะ ก็จะได้เก็บนกก่อนแล้วครับผมเพราะว่านกกะ รู้สึกว่ามันมีแต่นี่ครับเนี่ยอยู่ต้นสูงๆครับบัดนี้จะมันจับอยู่ปลายต้นบัดนี้นกเขาใส่อยู่ แก่กันแท้โพดมันก็เลยบ่เห็นกัน แต่แม่นว่ามันมีห่มอยู่กลางๆให้นะจังซั่นมันก็สิใส่ได้อยู่ครับเพราะว่าตอนเขาใส่ที่แรกนั่นห่มบ่ทันมา ห่มมันอยู่ตอนนั้นนี่ห่มไผ่เขา นี่ครับใส่อยู่ห่มไผ่นี่ก็ ประมาณนี้แหละมันใส่ได้แต่อยู่น้ำแก่ๆในใจผมนี่แหละครับให้นี่แหละมองสิได้ไว้อะ นี่คันใส่กลางให้นี่คันมันเป็นห่มมันก็ สิได้ไว้อยู่ครับหรือว่านี่กลางให้นี่ก็ได้ นกยุดนี่แหละครับนั่น อันอยู่ปลายต้นซาดนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็จะได้เก็บนกแล้วครับ บรรยากาศแบบนี้มาอีกแล้ว หน้าฝนกะโตไผโตมันแหละครับบ้านนี้เขาก็ เอา ปลอดภัยเขาไว้ก่อนแหละครับผมเพราะว่า ฟ้าฝนช่วงนี้ก็อาจารย์คุณพ่อก็สิเข้าใจอยู่มันก็ บางทีมันก็ฟ้าห้องแห้งบางทีก็ล้มเนาะครับเนาะ ถึงลมแห้งก็มันดิอันตราย ตอนเขาขี่รถกลับบ้านเนี่ยนะครับผมก็จะ ขอตัวก่อนละครับมือแบบนี้ ฝนก็มาแล้วอ่ะก็นกก็เก็บเรียบร้อยครับผมก็ได้สองหลักมือนี้ก็โอเคอยู่ครับผมเดี๋ยว มือหน้าเขา มาใหม่ก็สิแก้ตัวใหม่ครับเพราะว่าเขามาไม้นี่ไม้แรกมัน อ่า เป็นไม้แรกที่เขามาเรามันบ่ฮู้จากทินนกครับบัดนี้เขามามือนี้เขาก็พอสิฮู้จากอ่าทินนกแต่ละตัวแล้วว่ามันจับต้นใดเนี่ยมักจับต้นใดเนี่ยเขาก็มารอบหน้าสิได้ใส่ง่ายๆครับผมกะประมาณนี้แล้วกันครับผมกะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับจะได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนเพื่อมื้อนี้ครับผมอ่ะ ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ